นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ ดอกสุพรรณิการ์ที่มรามคำแหงวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับซึ่ง ออกดอกเหลืองอารามทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้แล้วก็บนพื้นราบที่มันร่วงลงมาครับคุณผู้ชมโอ้โห สวยงามจริงๆครับ นี่คือดอกสุพรรณิการ์นะครับท่านใดอยากจะมาชมดอกไม้ สวยๆนะครับดอกสุพรรณิการ์เหลืองอลามเลยตอนนี้ณเวลานี้นะครับก็มาที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตศรีสะเกษนะครับหรือว่ารามคำมรามคำแหงของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ดูนะครับเหลืองอลามแล้วก็สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปชมทางด้านหน้าทางด้านโน้นกันนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอือหือสวยงามมากๆนะครับดอกสุพรรณิการ์ กำลังบาน เหลืองอลามนะครับที่มรามคำแหงวิทยาเขตศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับดูครับ ทั้งบน ต้นไม้บนต้นดอกไม้แล้วก็บนพื้นราบตรงนี้นะครับสวยงามมากๆครับ กำลังเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับ จะมีอยู่ทั่วไปนะครับในเขตของมรามคำแหงนะครับภายในมรามนี่แหละครับ สวยงามมากๆครับดูครับ โดยเฉพาะที่มันร่วงลงมานะครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือดอกสุพรรณิการ์ ซึ่งกำลังเหลืองอารามอยู่ที่มรามคำแหงศรีสะเกษนะครับ โอ้โหมีอยู่ทั่วๆเลยนะครับทางด้านโน้นก็มีนะครับเหลืองอลามนู่นอยู่มองไปไกลๆทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม เหลืองอลามแล้วก็สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือสวยงามมากๆครับ นี่คือบรรยากาศของดอกสุพรรณิการ์นะครับกำลังเหลืองอลามอยู่ที่มรามคำแหงวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ที่สำหรับมรามคำแหงก็ตั้งอยู่บริเวณของจากแยกมรามที่จะออกไปยังบ้านกระต่ำนะครับมุ่งหน้าไปยังอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของดอกสุพรรณิการ์ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้กำลังบานแล้วก็เหลืองอารามทีเดียวนะครับ ใครอยากจะมาชมความงามก็เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ